นะ นะ
โอ้
ป้า เหมือนโกนี่แหม มักใหญ่เลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันออกเลาะหาอยู่หากินอีกแล้วนะ ไปฝากพี่ฝากน้องกิน ของบ้านเฮานี่ ผักนอก นะ
หรือ
ใบบัวบก
พากันออก
แก้ช้ำอกช้ำใน
<laughs> พากันออกมาหาเลาะเก็บผักจ้ะพี่น้องจ๋าเอาไว้เมื่อกินกับก้อยไข่มดแดงกินกับป่นกับแจ่วก็ว่าไป
ผักตามธรรมชาติ
สติ๊กจำได้ว่า ตอนมายกยอค่ะสติ๊กเห็นมันยังน้อยตอนนั้นน่ะ บัดนี้นึกได้ก็เลยว่าเออบอกเคไปเก็บผักหนอกปะหรือใบบัวบกมาไว้กินกับป่นกับแจ่วกับลาบเนาะ
อืม
มาพี่น้องตุ้มโฮมมาอยู่หลายคนกินอย่างกระแซบพี่น้องเอ้ย กางเกงขาดเป้าปะน่ะ
ขาด
ข้างมึงดู
ขาดทั้งเป้าขาดทั้งก้น
ที่ไหน
ขาดทั้งโต ขาด
<laughs> กระยาดอกมีบ็อกเซอร์อยู่ไหมเนี่ย
ขาดมาทั้งโต
ขาดไว้ทั้งตัว คนดี
ปะบูโต
คนดี
คนเกิน
คนเกิน
มาขาด
บ่ขาดแต่เกินคนค่ะ
เกิน
ผักหนอกหรือใบบัวบกค่ะหลายอีหลีแถวนี่ตอนมายกยอสติ๊กเห็นมันยังน้อยเนาะก็เลยว่าเออเนี่ยแหละ
นะ
มันใหญ่แล้วมั้งปานนี่วะ
งามเพราะมันน่าสติ๊กเลย
เออเอาหลายๆเลยบ่เคนเอามือแช่น้ำไว้
จะมากินน้ำ
แม่น
ของบ้านเฮา
มาสิมาเบิ่งเทาคนเต็มโคงนึงแค่แม่นมีเทาก็คือสิบ่เป็นตะกินเลยแหละพอเคนจนตื่นปาดเพิ่นมาทั้งหมู่บ้านเลยว่าซั่น
พาพากันมาผ่าป่าใช่ไหม
มีแต่ทีมผู้ชายเนาะ
เออเออ
มอไซค์ซาเล้งคนเต็มโคงเลย
มาลงน้ำ
ก็เลยเปลี่ยนแผนบัดนี้จังไดก็มาฮอดนี่แหละก็ว่าพักหลายได้แถวนี้เก็บผัก
พัก
เมื่อกินละกันวะ
อืมเป็นต้น
หลายอีหลีแม่นเบิดเลย เลาะทุ่งเลาะท่าหาเก็บผักเก็บยา
งามงามเลย
ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาเคนสาวติ๊กนำเนเด้อจ้าช่วงนี้หากินมะเมาะแม่แม่ยังบ่เข้าป่าเขาดงปานใดพี่น้องมาหาเนาะ
ที่บ้านเฮา
เราก็อยากใช้เวลาอยู่กับพี่กับน้อง พี่เบาเคนข้างหลังผมแม่นบ่เลย
คือวิถีบ้านเฮา
นี่
อยู่หากินวิถีบ้านเฮา
พี่น้องเบิ่งเด้อเขาที่ถ่ายให้ดู มันงามนี่ดีเด้มันดิ
อ่อนๆแบบนี้แซ่บเลยพี่น้อง
เออมันดิ นี่ นะ ผักนางส้มเขาแก่ไปแล้ว ออกดอกไปแล้ว ผักด่างส้ม ด่างบักใหญ่ถามว่ากินได้บ่มันก็กินได้แต่แต่มันแก่เลย
มันแก่แล้ว
มันแก่แล้วมันสิส้มแหง
เหนียวนำ
นี่นี่บอกเคนนี่ แค่บอกเคนบอกเคนนะพี่ นี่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 
ปลาเข้าที่ไหน
เลือกอ่อนใหญ่ๆอ่อนๆ นี่
คนนะ
พี่พี่พี่มาพี่ มาพี่มาพี่ ตะกล้องเห็นแล้ว เพียเพียเพีย เพียนี่ มันอ่อน อืม <laughs> คนจิ้มยังบ่มาตะกล้องมาจี้ท่าแล้ว มาพี่
แป๊บเดียวดอกว้าวยาว ที่ใส่ใต้เฟืองเลย
นี่นะนี่นะ ผักปลอดสารผักนอกตามทุ่งนาพุ่น
พักอีหนอก ดาวใหญ่ๆนั่นเลย ดอก
นู่น ไปใส่ ทางพุ่นบอก ข้างหน้าสติ๊กนี่ก็มี โอ้งัวเต็มทุ่งเลย
งัวบุกินนะ
ของฟ้า ฮ้อนฮ้อนนี่นี่บอกนี่
งัวบุกินผักหนอกเนาะ
งัวว่าบ่อยากข้างนอก บ่ได้ช้ำใน งามอีหลีเด้ดูดิ นี่ นี่
แช่น้ำไว้
บ้านพี่น้องมีคือบ้านสติ๊กอยู่บ่จ้า ผักดังสมแก่ไปเลย
แค่ไม่ได้ดัง
อืม
ตามธรรมชาติ
ผักจากธรรมชาติ โอ้เพิ่นเก็บไปขายกับกำละสิบบาทอยู่ได้ในตลาด
พูดแหละ นั่นแหละ ทางหูจักเขาก็มาหาอ้าวอะไร
ผักนอกนี่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ต้องเสียเงิน
เป็นนาน แม่นเบิดเลย นี่ดิโกนี่ก็บอกกินเลยนี่
อืม แค่นี้ก็ได้ นะ อ่า เชื่อไปอยู่ คุณดอก
เก็บผักนอกเก็บแบบนั้นแหละมาพี่ ตรงนี้ไปนี่ โอ้ยลองพี่กระบึด ลองลองเติมก่อนนี่นี่นี่
มีรถ มีรถ
ผมงามเอานี่
เอาอ่อนๆนี่ป่ะ ม้วนเลยเดี๋ยวล้างดีๆเลย โอ้ใหญ่ โอ้โห
บึดปุกกอปุกะมาพี่เลย
ตามทุ่งนา
เอาแต่ในร่มๆนี่แหละมาดิ จงไว้นี่ มาพี่
นาบ้านเขาก็บูดของกินเด้อ
อืม
ใจเลย
กอบักใหญ่ กอเล็กกอน้อยแบบนี้เขาก็บ่เอา นี่แบบนี้เยอะแยะนี่เจอ
หลายพอน้อยๆครับบ่ได้เอา
เนาะ
แต่เอาแต่พอใหญ่ๆ
อืม
เต็มทุ่งนาเลยเด้อ
เต็มถุง <laughs> นี่โอเค
เขาเลือกเอาแต่ร่มๆด้วยนี่
มาเอาตัวที่ล้มๆ
ไม่ได้ออกแดดด้วยนี่
ตรงแดดบ่ออกฮ้อน นี่ตัวนี้นี่ซุ่มอยู่นี่ บ่เอาดอกเว้น เพียเอา ลองใหม่ ลองดูดิ ลองมันมีไหม มันมีแต่ข้างหลัง
นี่น้อย
โอ้ยังน้อย
นี่น้อย นี่นะครับ
ให้เก็บห้องออนซอนไหมเนี่ย
จะไปใหญ่อันนอน
ครึ่งกระเป้เลย
นะ หาเลย อ่าตัว อืม น่ะไอ้ติ๊ก
เนี่ย กอเล็กกอน้อยบุดเลย
คือใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย เนาะ นี่เลย
ปาดเลย อืม อืม เอาไปแช่น้ำเอามันก็
สดชื่น
สดชื่นเขียวปัดขึ้นเลย
ไปพื้นไป เก็บไม่เพลินเนาะ เนาะ นี่ก็ไปอีกเดี๋ยวบ่เบิดได้
โอ้โห เต็มเลยโอ้
ดูดิ
มาถือสองมือ
ดิเต็มเลย
ใบบัวบกล้วนๆหรือผักนอก นะงามงามเด้อจ้ะนี่ นี่
งามเลยเนาะใบมันอ่อนเลย ของเซฟด้วยนี่
ใส่ไป พอเอามือแช่น้ำมันสิเหี่ยว
ใช่
เสียดายผักดังสมมันแก่เบิดเนาะ
โอเค โอเค
ฉันเลยได้เก็บมือให้ผักตุนอีก
มัดกิน
ต้นเล็กต้นน้อยเขาก็บ่ได้เก็บเขาก็เว้นไว้
ใช่โอเค
ให้มันใหญ่อีก
โอ้ยตั้งหลายทางเด็ดเด็ดเลยเข้าไปได้เอาเลย
นี่นี่พอเคน
อ๋อดู หมกบัวมีแบบ
นั่นแหละ ที่ลงไปเบิ่งหมากบัวเป็นอะไร บ่มีน้องหมากหัว
อืม
เก็บผักเก็บหญ้าไว้ไปกินกับป่นกับแจ่ว
เนี่ย ยางโซมก็เลย
<laughs>
ลึกเก๋เนาะ
เออแกะแกะ หาเลือกเอาด่างน้อยๆผักสุ่มด่างสุ่มก็ได้ด่างขมด่างส้มบ้านสุติ๊กบ่มีด่างขม
มีจุดเอาสุก
ใบมันเข้มกับมันแก่บ่เคนจะเอาเอาแบบนี้ เออแบบพอมันจะแก่
เลือก เลือกบ่เป็น
นั่นแหละ
ได้อยู่ละ
ได้ได้แบบนี้ ไปมาเบิ่งพี่กันโอ้ยบ่เคน มันพอได้ไปไหม
เออเนาะ
<laughs> มันหลายอยู่เนาะ เด้
มันอ่อนเนาะมันจอมัน
มันอ่อนเออ
เก็บไปรู้
อืม
บัดกินแล้วมาพอกันได้นี่
นั่น
แซ่บเนาะ เห็นบ่นี่จะดังยังไง
อืมนี่ดิ เนี่ย
เลือกเอาเถอะ
อืมแต่มันหลาย
เลือกเอา
เพียเพียมาเอาพี่ เลือกแหละนี่ดิ <laughs> เอาแต่อ่อนๆแล้วไปเหลื่อมๆ โอ้ยไปแห้งย่างไปแห้งหลายแม่นเบิดเพีย
ใช่น้ำแล้ว
นี่นี่
แถวนี้ซุ่ม
ผู้ เอ้า
แถวนี้เป็นซุ่มนะ
ถ้าถามว่า เก็บเบิดมือเอาเป็นกระสอบก็ได้
หลายดี
ไม่หลาย แห้งย่างแห้งมีแห้งย่างแห้งเจอ
เมื่อ ทุ่งนาแถวนี้มีเบิดเลย
แม่น แต่ว่าพอแล้วบอกเคนครึ่งกระสอบครึ่งกระเป้แล้วมาพี่
พอได้ละ เดี๋ยวจะเอาเจ้า โอ้ยังเป็นไอ้นี่อยู่
เนี่ย อยู่ในแห้งบูด
ยังมีน้ำอยู่ยังขึ้นไปได้บัว
อืม เนาะ นี่ดิ แต่ว่าก่อนที่สิไปหดบัวบอกเคน
เห็นป่ะว้า
พักโหนกลงเลยนี่เป็นทรายเลย
โอ้ โห
ป๊าดในนี้แห้งบูดบัดนี้
เป็นป่าอยู่พี่
ใบบักใหญ่เลย
อ่า
อ่าพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ปลากระประเด็นอยู่ทุ่งนาเลย
แม่นหมดเลยนี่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  เก็บอีกซะเลย
เนี่ย มันจะใบใหญ่ๆไป้
อุ ย สะโอนสะโอน
เห็นป่ะ
แต่แล้วแต่แล้ว มันเจอพักเซฟ
ลงไปอะไรเนี่ย
ลงไปเก็บลงไปบัดนี้
เลือกเอาเลือกเอา
โอ้ยังได้ เก็บอีกจังหน่อยก็จะมาเจอมูลไปแห้งงามบัดนี้โอ้ยอ่อนๆแม่นเบิดเลยบอกเคนเอ้ย เอ๊ะว่าทุ่งนาหลายแล้วลง แคมนี่ไปแห้งหลายบัดนี้ แม่นเบิดเลย ดูนะ ดูดิ บัวบกทั้งนั้นผู้ มันเป็นอ่อนเนี่ยบัดนี้เนาะบอกเคนเนาะ
อ่อนเลยครับ
อ้า
อ่อนแล้วแหละ
บอกเคนอยู่พี่เป็นช่อเป็นช่ออยู่แหม
เด็ก กำกำ
โอ้พี่พี่มาฟังพี่มาฟังพี่ อยากอ้าง แล้วค่อยไปเลียมทางค่ะ แม่นหมดเลยพุ่นบอกเคน พุ่นพุ่นมาอยู่ในกอผู้มันเหมือนใบบัวเลยนั่นน่ะ
ป๊าดคอใหญ่ๆนั่นเลยอะ
เออ ป๊าด อีพ่ออีแม่บัวบก นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาก้อนนี้ก่อนเด้อ เอาก้อนนี้ขึ้นไปอ้างก่อนเด้อ เกิดน้ำขอน
อู้
เกิดน้ำต้นอย่างไม่รู้อะแต่มันงามมาก
โคเดียวสุ่มเดียว เอาเพิ่งเอาเพิ่งเอาไปปลูกบ่พอคิด
นั่นดิ
นะ นะ
โอ้
ป้าบังกอนี่แหม
เนี่ย
มักใหญ่เลย
มันช่อสตรอเบอรี่
เออ เอาเอาสันเลยลาพี่น้องก่อนแล้วค่อยหาเก็บอีก
โอ้
เวลาเรา นานแล้วถ่ายอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วจ้ะเก็บเอาเก็บเอามาเจอมุมนี้ไปแห้งหลายเป็นแห้งตาสะโอน
โหอีกสักหมูใหญ่ก่อนเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าน้ำซ้อนน้ำซ้อนหลาย